ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She วันนี้ขอนำเสนอ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ เล่มที่ 4 วรรคที่ 20 มัคควรรควรรณนา ว่าด้วยมรรค เรื่องที่ 9 มัจจุกับผู้เมาในบุตรภรยา พระพุทธภาษิต ตังปุตตะปะสุสัมมัตตัง พยาสัตตมนสังนรัง สุตตังคามังมโหโควะ มัจจุอาทายะคัจฉติ คำแปล มัจจุย่อมพานรชนผู้เมาในบุตรและปศุสัตว์ ผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆไป เหมือนห้วงน้ำใหญ่พัดเอาชาวบ้านผู้หลับอยู่ไปฉะนั้น อธิบายความ ความเมานั้นมีหลายอย่าง เช่น เมาเหล้า เมารัก เมาลาภ ยศ สรรเสริญสุข เมาในบุตรภรรยาและทรัพย์สมบัติ เมาเหล้าคือการดื่มน้ำเมาอย่างใดอย่างหนึ่ง จนมีอาการมึนเมา อาการมึนเมานั้นอยู่ในระดับต่างๆกัน มากหรือน้อยสุดแล้วแต่จำนวนน้ำเมาที่ดื่มเข้าไป เมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน เมารักคืออาการลุ่มหลงในเพศตรงข้ามจนกระทั่งลืมเหตุผลผิดชอบชั่วดี อย่างที่ท่านว่า เมาตัณหาบ้ากามเพราะความรัก มักจูงชักให้เสพผิดเหมือนติดฝิ่น ลืมมิตรแท้แม่พ่อเพราะมลทิน ถึงเห็นอินหน้าเขียวไม่เหลียวแล อาการของผู้เมารักคือไม่เห็นอะไรดีไปกว่าหญิงหรือชายที่ตนรัก ยอมสละทุกอย่างเพื่อความรัก ชั่งคุณค่าของสิ่งต่างๆในโลกนี้ว่ามีค่าน้อยกว่าความรักเสียสิ้น เมาลาภทำให้มีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุด ต้องลำบากตรากตรำเป็นอันมากในการแสวงหาและการระวังรักษา หามาได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกพอ เป็นเหตุให้หาความสุขในชีวิตได้ยาก เมายศทำให้ระเริงไปว่าตนดีกว่าผู้อื่น เป็นเหตุยกตนข่มท่าน เหยียดหยามเพื่อนมนุษย์ด้วยกันว่าต่ำต้อยกว่าตน จิตใจกระด้างอวดดีอวดเด่น เมาสรรเสริญ เหมือนดื่มเหล้าหวาน อยากได้อยู่เรื่อยๆ ใครตำหนิเข้าหน่อยก็ไม่พอใจมาก เมื่อเมาแล้วก็เป็นเหตุให้แยกไม่ออกว่า อันไหนเป็นคำสรรเสริญจริง อันไหนปลอม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในฐานะสูง ย่อมได้รับคำสรรเสริญปลอมได้ง่าย ทำผิดทำไม่ชอบก็ไม่ค่อยมีใครกล้าติเตียนต่อหน้า ปล่อยให้ทำไป แต่พอทำชอบเข้าหน่อยก็มีคนเสนอหน้ามาชมเชยเสียมากมาย เมื่อบ่อยเข้าก็ทำให้หลงเข้าใจผิดไปว่า ตนเป็นผู้ควรได้รับแต่สรรเสริญประการเดียว หาควรมีใครมาตำหนิไม่ จึงเป็นเหมือนเด็กที่ชอบกินแต่ของหวาน คำสรรเสริญมีคุณค่าในทางเป็นกำลังใจ แต่ก็เป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับคนที่หลงและเมามัน เมาสุขทำให้ติดในความสุขนั้นๆ พอมีเรื่องต้องทุกข์ร้อนเข้าหน่อยก็ทนไม่ได้ สบายมาเสียจนเคย ความจริงที่คนไม่ค่อยคิดถึงคือความทุกข์ต่างหากไม่ใช่ความสุข ที่ทำให้คนเข้าใจชีวิต รู้จักชีวิตและรู้จักเพื่อนมนุษย์ ตลอดถึงได้รู้จักตนเองดีขึ้น เมาบุตรภรรยาเป็นเหตุให้ไม่มีเวลาเป็นของตน มัวยุ่งอยู่กับเรื่องบุตรและภรรยาตลอดวัน ตลอดเดือน ตลอดปี มีความเพลิดเพลินหลงไหลอยู่ในบุตรภรรยา จนลืมนึกถึงสังขารและความเป็นไปอันแท้จริงของตน ความเพลิดเพลิน ความทุกโศก ความยุ่งใจและความกังวลเพราะบุตรภรรยานั้น มีคละเคล้ากันไป ประเดี๋ยวก็สุข ประเดี๋ยวก็ทุกข์ ประเดี๋ยวก็หัวเราะ ประเดี๋ยวก็ร้องไห้ บุคคลผู้รักบุตรภรรยานั้นไม่ควรจักรักจนหลง เพราะความหลงทำให้บุตรและภรรยาเสียคนได้ง่ายที่สุด เมาทรัพย์สมบัติมีนัยยะเดียวกับที่กล่าวมาแล้วในเรื่องลาภ ผู้มีปัญญาอาศัยทรัพย์สมบัติเป็นเพียงเครื่องอุปกรณ์แห่งชีวิต เป็นนายแห่งทรัพย์สมบัติ ส่วนคนโง่เอาตนเป็นทาสของทรัพย์สมบัติ ยอมทำความชั่วเพราะเหตุแห่งทรัพย์สมบัติ เช่นปล้นทรัพย์ ลักทรัพย์ โกง หรือยักยอก ตลอดถึงฆ่าคนเพื่อชิงทรัพย์ ทรัพย์นั้นมีทั้งคุณและโทษ สุดแล้วแต่การเข้าไปข้องเกี่ยวกับมัน บุคคลผู้เมาอยู่อย่างนี้มีจิตข้องในอารมณ์ต่างๆอย่างนี้ ย่อมไม่พ้นจากมัจจุได้ ย่อมตกอยู่ในอำนาจของมัจจุ เหมือนคนหลับตกอยู่ภายใต้อำนาจของห้วงน้ำใหญ่ ที่พัดท่วมทับในราตรีฉะนั้น เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่วัดเชตวัน ทรงปรารภนางกีสาโคตมี มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ นางกีสาโคตมี เรื่องพิสดารของนางกีสาโคตมี ท่านได้พรรณนาไว้แล้วในสหัสวรรควรรณนา ความย่อว่านางกีสาโคตมีลูกตาย นางเที่ยวอุ้มลูกไปขอยาแก้ความตายจากที่ต่างๆ มีผู้แนะนำให้มาหาพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ให้นางไปหาเมล็ดผักกาดในหมู่บ้านที่ไม่มีใครเคยตาย นางหาเท่าไหร่ก็ไม่ได้ เพราะทุกแห่งมีคนตายทั้งนั้น นางสังเวชสลดใจว่า ความตายมิได้มาถึงบุตรของนางผู้เดียวเท่านั้น แต่มาถึงสรรพสัตว์ทั่วหน้า นางทิ้งบุตรแล้วกลับมาเฝ้าพระศาสดา พระพุทธองค์ตรัสถามว่า โคตมี เมล็ดผักกาดกำมือหนึ่ง เธอได้แล้วหรือ ไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะในบ้านทั้งปวงเคยมีคนตายแล้วทั้งนั้น และคนตายมากเหลือเกิน พระทศพลจึงตรัสว่า เธอเข้าใจว่าบุตรของเราเท่านั้นที่ตาย อันที่จริงความตายเป็นธรรมอันเที่ยงแท้ทั่วไปของสัตว์ทั้งปวง มัจจุราชย่อมฆ่าสัตว์ทั้งหลาย ผู้ยังไม่เต็มปรารถนา แล้วซัดลงไปในมหาสมุทรคืออบาย ดุจห้วงน้ำใหญ่พัดพาเอาสัตว์ทั้งหลายไปฉะนั้น พระชินสีห์ตรัสต่อไปว่า ตังปุตตะปสุสัมมัตตัง เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบพระธรรมเทศนานางกีสาโคตมีบรรลุโสดาปัตติผล กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในครั้งหน้า หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ ท่านสามารถสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่มขอบคุณ หรือสแกน QR Code ดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของท่าน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ